สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูปวีณานะคะ วันนี้เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ในเรื่องที่หกค่ะ การระบายสีภาพให้มีน้ำหนักนะคะ เน้นให้เด่นนะคะ เราก็ยังอยู่ในหัวข้อในเรื่องของมิติของภาพเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เนื้อหาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ วันนี้เรายังอยู่ในเนื้อหาในเรื่องของระบายสีภาพยังไงให้เกิดมิติของภาพนะคะ ยังเน้นในเรื่องของแสงและเงานะคะ แสงเกิดจากอะไรได้บ้าง คือแสงที่เกิดจากธรรมชาติหรือพระอาทิตย์นะคะ หรือแสงไฟที่ส่องมากระทบวัตถุนั่นเอง ส่วนที่สว่างที่สุดก็จะเป็นส่วนที่โดนแสงนะคะ แล้วก็จะไล่น้ำหนักไปอ่อนกลางและเข้มนะคะ ส่วนที่มืดที่สุดนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเงาตกกระทบเงาตกกระทบจะอยู่ส่วนไหนก็คือจะอยู่ในส่วนที่อยู่ตรงข้ามกับแสงนั่นเองนะคะ ในหัวข้อนี้ก็ยังเน้นในเรื่องของน้ำหนักสีทำให้เกิดแสงเงาและมิตินะคะ ให้ดูสมจริงมากขึ้น โดยเน้นนะคะ สามระดับนั่นเองก็คือสีอ่อนสีกลางและสีเข้ม โดยเป็นสีที่อยู่ใกล้เคียงกันนั่นเองนะคะ อย่างเช่นสีโทนร้อนนะคะ และสีโทนเย็นนั่นเองค่ะ ยังใช้หลักการเดิมนะคะ ส่วนที่สว่างหรืออ่อนที่สุดจะเป็นส่วนที่ตกกระทบกับแสงหรือว่าเจอแสงนะคะ ส่วนที่เข้มที่สุดจะเป็นเงาตกกระทบนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับแสงนั่นเองค่ะ ส่วนแบบฝึกทักษะที่นักเรียนจะทำในสัปดาห์นี้นะคะ ก็คือการระบายสีทำให้เกิดมิติของภาพนั่นเองนะคะ โดยที่นักเรียนนะคะ สังเกตจากพระอาทิตย์นะคะ พระอาทิตย์อยู่ตรงไหนเอ่ย ส่วนที่อยู่ใกล้พระอาทิตย์นะคะ จะเป็นส่วนที่สว่างที่สุด จะใช้สีน้ำหนักอ่อนนะคะ แล้วก็ส่วน ที่ไม่โดนแสงพระอาทิตย์นะคะ จะเกิดเงาตกกระทบจะอยู่ตรงข้ามกับแสงนะคะ จะใช้น้ำหนักอ่อนกลางเข้มเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในวิชาศิลปะนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้าเรื่องที่หกนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายภาพสวยๆนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มห้องเรียนวิชาศิลปะประจำห้องของตัวเอง เขียนชื่อเลขที่ชั้นให้เรียบร้อยนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ